สวัสดีค่ะ Up to you วันนี้เราอยู่ที่โรงแรมนิภาการ์เด้นจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานี เรามีโครงการดีๆมาฝากทุกๆท่านค่ะ นี่ค่ะ จากฟันเทียมสู่รากฟันเทียม ข้าวอร่อยความสุขพระราชทาน ของขวัญแก่ประชาชนค่ะ และวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านนายแพทย์เจษฎาฉายคุณรัตน์สาธารณสุขนิเทศ เขตบริการสุขภาพที่ 11 ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในครั้งนี้ค่ะ กิจกรรมในวันนี้เรามีอะไรบ้าง ตามดิฉันมาเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านคะสำหรับโครงการจากฟันเทียมสู่รากฟันเทียมในวันนี้นะคะ อยากจะให้ท่านได้บอกถึงความสำคัญและก็ที่มาของโครงการในครั้งนี้ค่ะ
ครับโครงการจากฟันเทียมสู่รากฟันเทียมนี่เป็นโครงการที่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะทำขึ้นเพื่อที่จะ เป็นโครงการพระราชดำรินะครับ ซึ่งพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านเป็นห่วงพระสกนิกรนะโดยเฉพาะผู้สูงอายุ แล้วก็ผู้ที่เข้าไม่ถึงบริการเนี่ยอยากให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็มีสุขภาพช่องปากที่ดีขึ้นครับ
ค่ะค่ะสำหรับชาวไทยเรานะคะ ก็คงจะซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนะคะ เราจะมอบสิ่งดีๆนี้สู่ประชาชนชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีอย่างไรนะคะ เชิญคุณหมอค่ะ
ครับก็ในส่วนของจังหวัดสุราษฎร์ธานีของเรานะครับ โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานี เราก็ได้สนองนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ในการจัดการโครงการฟันเทียมสู่รากฟันเทียมข้าวอร่อยของขวัญพระราชทานนะครับ ในปีนี้นะครับกิจกรรมของการฝังรากฟันเทียมเนี่ยจังหวัดสุราษฎร์ธานีเราได้ทำมาอย่างต่อเนื่องแล้วตั้งแต่ปี 2554 ณ วันนี้มีผู้ได้รับการฝังรากฟันเทียมไปแล้วถึง 318 รายนะครับ ซึ่งตรงนี้คิดว่าในส่วนของสุราษฎร์ธานีของเราจะสามารถให้บริการแก่ประชาชนได้ทั่วถึง และก็สนองนโยบายของรัฐบาลเป็นการเฉลิมพระเกียรติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้อย่างจริงๆครับขอบคุณครับ
เป็นคำสัญญานะคะ จากท่านนายแพทย์จิรชาติเรืองวัชรินทร์ท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีของเราค่ะ เราก็จะมาถามคุณหมอสงวนก่อธรรมนิเวศนะคะ ซึ่งท่านจะเป็นผู้ให้บริการค่ะเชิญ
ครับสวัสดีครับ ในส่วนของการมารับบริการในโครงการ รากฟันเทียมแล้วก็ฟันเทียมพระราชทานนะครับ ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านสามารถไปติดต่อที่โรงพยาบาล ส่งเสริมสุขภาพตำบลโรงพยาบาลชุมชนหรือโรงพยาบาลศูนย์ได้ทุกแห่งเลยครับฟันเทียมพระราชทานนี้กับรากฟันเทียมเป็นอย่างนี้คือว่าธรรมดาคนไข้เวลาใช้ฟันเทียมทั้งปากเนี่ยนะครับบางรายก็สามารถใช้ได้เป็นปกติไม่มีปัญหาแต่ในส่วนบางรายถึงแม้ว่าจะมีฟันเทียม ทั้งปากนะครับก็ยังไม่สามารถใช้งานได้ดีเพราะว่า เสถียรภาพของฟันเทียมอาจจะหลุดอะไรง่ายนะครับซึ่งกรณีคนไข้ที่มีเงื่อนไขอย่างเงี้ยก็จะต้องปักรากฟันเทียม
ค่ะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีเราพร้อมแล้วนะคะที่จะมอบของขวัญจากพระราชาสู่ประชาชน สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ค่ะอาจารย์ทราบโครงการเกี่ยวกับฟันเทียมแล้วก็รากฟันเทียมพระราชทานได้อย่างไรคะค่ะ
ตอนแรกยังไม่รู้เรื่องนึกว่าจะเรื่องใส่ธรรมดาธรรมดา
อ๋อค่ะ
พอเข้าไปถึงที่จังหวัดสุราษฎร์คณะทันตแพทย์เขาเอาแนะนำว่า
ตอนนี้ทราบแล้ว
เป็นของพระราชทานนะผมก็ยิ่งดีใจใหญ่เลยเราก็โวย
ค่ะ
ที่จะได้รับความกรุณาพระมหากรุณาธิคุณจากในหลวงนะเป็นบุญคุณยิ่งใหญ่เลยดีใจแล้วก็ได้ไป ใส่พอได้ใส่รากฟันเทียมขึ้นมานี้
ค่ะ
เราได้เคี้ยวละเอียด
ค่ะ
อาหารนะ รสของอาหารก็ดีขึ้น อร่อยขึ้นแล้วถึงก็สุขภาพร่างกายการขับถ่ายก็เป็นเวลาขึ้น
ค่ะต้องขอขอบพระคุณคุณลุงมากๆเลยค่ะขอบพระคุณค่ะ ค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับความสุขพระราชทานในวันนี้นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของปวงชนชาวไทยโครงการในวันนี้ผู้ที่ได้ประโยชน์สูงสุดก็คือผู้สูงอายุของเรานะคะสำหรับวันนี้เรื่องราวดีๆเล่าให้ฟังที่นี่สุขภาพดีอยู่ที่คุณคุณคุณและคุณ Up to you สวัสดีค่ะ